สวัสดีครับสมาชิกทุกท่าน วันนี้พ่อใหญ่มหานำเอาสมเด็จวัดระฆังพิมพ์พุทธกวักนะ พุทธกวักมาให้เพื่อนสมาชิกได้รับชมกัน เป็นยุคต้นยุคโบราณนะบางท่านก็ไม่เคยได้ยินนะ เนี่ยนี่แหละเรียกว่าพิมพ์พุทธกวักกวักเงินกวักทรัพย์ กวักลาภยศนะ เนี่ย ท่าน สมเด็จทำไว้หลาย หลายบล็อกพิมพ์นะ เราไปจับ ไปเข้าใจ ไปคิดว่ามีเฉพาะพิมพ์ใหญ่หรือพิมพ์พระประธาน พิมพ์เกศบัวตูม พิมพ์ฐานแซมพิมพ์ปกโพแล้วก็ พิมพ์ เจดีนะ5พิมพ์นี้แหละที่เรา จำติดตาเลย แล้วก็มีพิมพ์เส้นด้ายพิมพ์อกครุฑเพิ่มเข้ามาถูกต้องไหมครับ นั่นแหละ แต่มีอีกมากมายนะถ้าใครศึกษา ค้นคว้าตำรับตำราอ่านหนังสือมาเยอะๆเนี่ย ก็จะรู้แหละครับว่า ไม่ใช่มีเฉพาะแค่3ที่เราเห็นเนี่ย ที่เราเห็นเรียกว่า เป็นจภาคีหรือว่า5องค์ที่เรารู้นะ ที่พระมหากล่าวมาเมื่อกี้เนี่ยแล้วมาบวกกับอีก 2-3 พิมพ์ดังกล่าวนะ ก็คือเส้นด้ายใหญ่ปกโพ อย่างนี้เราก็เห็นบ่อยเกศโบตูมอย่างนี้ก็มีมาแล้วนะ แล้วก็ฐานแซมอย่างเงี้ยนะ แล้วก็ พิมพ์ เรียกว่าเกศบัวตูมเนี่ย เราเห็นมาเยอะแต่ว่าพุทธฝักเราไม่ค่อยได้เห็นนะเพื่อนสมาชิก นะดังกล่าวมานี่แหละเพื่อนสมาชิกก็เลยถามมาใน ช่องมหาส่องพระบ้านที่พ่อมหาลงไป หลายเดือนแล้วนะครับองค์นี้พุทธฝักองค์นี้ลงไปหลายเดือนนะไม่ได้มาตอบเลย จันทร์ถึงศุกร์ก็วุ่นวายกับการสอนหนังสืออยู่ เสาร์อาทิตย์มีโอกาสว่างมาดูโอ้โหท่านถามมาเกือบเดือนแล้วนะครับ ท่านบอกว่างงมีอยู่แล้วพิมพ์พุทธกวักท่านว่าอย่างนั้นเข้าใจว่า เจ้าของกระทู้เนี่ยท่านคงไม่เคยผ่านตาหรือว่า ไม่เคยได้ยินหรือไม่ค่อยได้ เห็นตำรับตำราเก่าๆนะด้วยความเคารพนะครับคงจะเป็นประมาณนั้นถ้าท่านเคยเห็นเคยศึกษาเคย หาประสบการณ์มาท่านจะไม่ถามแบบนี้นะ ก็ไม่เป็นไรหรอกครับเพราะว่าเราก็รู้แต่5พิมพ์ใหญ่นั่นนะครับ5พิมพ์ใหญ่3พิมพ์ย่อยดังกล่าวมา5พิมพ์ใหญ่ก็คือวัดระฆังพิมพ์ใหญ่เกศบัวตูม ฐานแซมปกโพเจดีเนี่ย5อีก 2-3 พิมพ์ก็เส้นด้ายอกครุฑนะ พิมพ์อกครุฑเนี่ยนะ นะพิมพ์อกครุฑหรือว่าพิมพ์สังฆาติเนี่ย3นะเส้นด้ายอกครุฑสังฆาติเนี่ย รวมเป็น8นะที่เรารู้กันนะ แต่นอกเหนือจากนี้เราก็ไม่ทราบ เดี๋ยวให้เพื่อนๆได้มาดูเต็มองค์กันก่อนเราจะให้ดูแบบใกล้ๆขยายนะ นี่คือด้านข้าง ด้านหลังเห็นไหมครับนี่ ด้านหลังปริออกมาเห็นไหม ด้านหลังหลังปริเลยนะครับองค์นี้ เนี่ยอย่างนี้นะครับความงาม ให้เพื่อนๆได้เห็นเลยนะครับ ก็ขอบคุณนะครับท่านไม่เคยพบเคยเจอพิมพ์นี้ท่านก็ถามแบบกัลยาณมิตรนะ ท่านไม่ได้ถามแบบกินเกียนบางคนนี่ถามแบบกินเกียนมาเลยนะ ถามแบบกินเกียนมาพ่อใหญ่มหาก็ไม่ตอบนะถ้ารู้ว่าคำถามนี้เป็นคำถามแบบไม่สร้างสรรค์ ก็จะไม่ตอบนะ มองดูออกนะคำถามไหน สร้างสรรค์ ตอบแล้วคนฟังได้ประโยชน์ก็จะนำมาตอบนะเนี่ย เพื่อนสมาชิกดูสิครับดูพุทธกวักเหมือนมือ เหมือนโอเคนะ <laughs> เหมือนโอเคนะแต่ว่าเราก็เรียกว่าพุทธกวักนะ เนี่ยเห็นไหมครับถ้าท่านมีเนี่ยท่านเก็บไว้ให้ดีเลยนะทุกอย่างโอเคนะ <laughs> ท่านมีไว้เนี่ยลาภยศสรรเสริญมั่งมีมั่งคั่งร่ำรวยสมบูรณ์พูนสุขทุกอย่างโอเคหมดเลยเห็นไหมครับเนี่ย เราเชื่ออย่างนั้นแหละครับ นี่คือพระพักตร์ นี่คือ ซุ้มระฆังนะหรือว่าซุ้มเรือนแก้วนะนี่ เนี่ยลักษณะเหมือนกับ หวายผ่าซีกเห็นไหมครับ ถูกต้องไหมครับลักษณะเหมือนกับหวายผ่าซีกขึ้นเล็กน้อยเห็นไหม เนี่ยที่ซุ้มระฆังนี่ หาดูหาชมอย่างนี้ยากนะเดี๋ยวให้เพื่อนๆได้ดูใกล้ๆเลยนะครับ ถ้าไม่ใช่พ่อใหญ่มหาแบบบ้านๆก็ไม่ได้เห็นกันแล้วครับนี่ดูเนื้อเห็นไหมครับ เนื้อนี่มันวาวดูอย่างนี้แกร่งนะ ดูหนึกนุ่มนะดูหนึกนุ่มจับนี่เย็นมือเหมือนจับก้อนน้ำแข็งเลยนะเพื่อนสมาชิกนี่ ดูเหมือนเพิ่งสร้างใช่ไหมครับ ครูบาอาจารย์ท่านมีวลีเด็ดก็คือพระสมเด็จวัดระฆังดูเหมือนเพิ่งสร้างเสร็จเมื่อวานนี้ท่านว่าอย่างนั้นนะครับ เห็นไหมครับนี่ดู ลักษณะ หวายผ่าซีกนะ เป็นแบบนี้นี่ งาม อ่อนช้อย เนี่ยอ่อนช้อยชะมดชะม้อย งามเลยทีเดียว หาดูหาชมยากนะครับพระอย่างนี้ ถ้าไม่ใช่เป็นยุคโบราณจริงๆนี่ไม่ได้เจอนะครับนี่ เหล็กไหลไผ่ดำเม็ดแดงนี่เราดูดีๆนะครับ เนี่ยเม็ดแดง เหล็กไหลไผ่ดำนี่เม็ดหยกเนี่ยฝังอยู่ด้านในอย่างนี้นะครับ เม็ดหยกกับก้อนผงพุทธคุณก็จะต่างกันนะเพื่อนๆสีก็จะต่างกันนี่เห็นไหมครับ สีต่างกันนะครับนี่อย่างนี้นะครับ อันนี้เม็ดหยก เราก็จะเห็นหยกขาวหยกแดงหยกดำนะ หินศิลาธิคุณนั่นแหละแต่พระมหาจะเรียกว่าเม็ดพระธาตุเนี่ยนี่คือก้อนผงพุทธคุณ เนี่ยฝังอยู่ในเนื้อพระอย่างนี้นะครับนี่ก้อนผงพุทธคุณ เขาก็จะต่างกัน เราดูซุ้มระฆังเห็นไหมครับ เนื้อเขาก็จะม้วนหดเหี่ยว เนี่ยม้วนหดเหี่ยวอย่างนี้นะครับ เนี่ยเพื่อนสมาชิกดูนี่คือ เม็ดทองคำนะ เนี่ยเพื่อนสมาชิกสีเม็ดทองคำให้ดูใกล้ๆนะ ให้ดูใกล้ๆ เพราะว่าเม็ดทองคำก็จะสีแบบเจิดจ้านะ เนี่ยเป็นแผ่นเลยนะเพื่อนๆเห็นไหม กระจายอยู่ทั่วองค์พระเลยนะดูแล้วนี่ขนลุกขนพองเลยนะเพื่อนสมาชิกองค์เนี้ย เห็นไหมครับเนี่ย นี่คือ ทองคำนะ เรียกว่าทองคำอยู่ที่องค์พระนะเพื่อนสมาชิก เดี๋ยว ถ้าใครได้ดูคลิปนี้พระยมหาจะเอาองค์ที่มีทองคำมาให้ดูนะ องค์ที่เป็นเม็ดทองคำมาให้เพื่อนสมาชิกได้ดูกัน คอยชมนะครับ เนี่ย เป็นแผ่นเลยนะเพื่อนๆนี่กระจายอยู่ทั่วองค์พระเลยนะ งามเนี่ยคลาสสิกไหมครับนี่ หาดูหาชมยากนะเนี่ยอย่างนี้เม็ดทองคำเลยนะ เพื่อนสมาชิกพ่อใหญ่มหาเนี่ยชอบนะ คือเท่าไหร่เท่ากันนะถ้าส่องแล้วเนี่ยเห็นเม็ดทองคำเนี่ย คือจะไม่ต่อราคาเลยนะ คือเรา เข้าใจเลยครับเจ้าของพระเขาก็อยากปล่อยนะเมื่อราคาดีถูกต้องไหมครับเราก็ไม่อยากจะไป รบกวนจิตใจเขาเมื่อเราชอบเราศรัทธาเราไม่เดือดร้อนแล้วก็ มีปัจจัยตามที่เขาต้องการแล้วก็ให้ไป เราก็เอาพระมา เห็นไหมครับเนี่ย งดงาม นะครับ เดี๋ยวให้เพื่อนๆได้ดู จุดอื่นนะครับนี่คือพระพักตร์ ใครจะว่ายังไง ใครจะมองยังไงถ้าเรามีองค์ความรู้เราหนักแน่นนะเพื่อนสมาชิกนี่ ดูสิครับซุ้มระฆังโอ้ ซุ้มระฆังนี้งดงาม นี่เป็นองค์ที่สอง เป็นองค์ที่สองที่มีเม็ดทองคำ เอามาให้เพื่อนสมาชิกได้ดูกันนะครับ เป็นคลื่นเลยนะเพื่อนๆเห็นไหมครับ เม็ดแดงเม็ดดำเม็ดหยกนี่ ก้อนดินสอพองเห็นไหมครับนี่ เม็ดแดงเม็ดหยก หินศิลาที่ขุนนั่นแหละครับแต่ว่าพระมหาจะเรียกว่าเม็ดหยก เม็ดแดง เวลาเราดูเราก็นี่แหละครับ ศึกษาวิเคราะห์แยกแยะ เดี๋ยว ถัดไปจะเอา หลวงพ่อดำองค์ดำที่มีเม็ดทองคำมาให้เพื่อนสมาชิกได้ดูอีกองค์หนึ่งนะ เพื่อนสมาชิกรอติดตามชมนะครับเราดูด้านในซุ้มระฆังสิครับ ซุ้มระฆังเขาก็จะ เห็นไหมครับเนี่ยมนๆทื่อๆออกอย่างนี้แหละครับ งามมากนะครับเนี่ย ดูเนื้อดูผิว ดูเนื้อดูผิวดูวรรณะท่านนะครับ เราดูด้านหน้าแล้วมาดูด้านหลังกันนะครับ โอ้เราเห็นแล้ว งามมากนะครับนี่ เรียกว่า เม็ดพระธาตุนะเพื่อนสมาชิกเนี่ย เรียกว่าเม็ดพระธาตุ สีนี่เหมือนสีดินนะ เหมือนดินแยกดิน แตกละแหงเดือนห้าเลยนะ เนี่ย เพื่อนสมาชิกดูสิครับดูร่องรอยดูการปริดูการแตก การยุบการแยกของท่านเนี่ย ความงาม องค์เนี้ยเรียกว่าดูหลังแล้วจ่ายตังค์ได้เลยนะเพื่อนสมาชิก องค์พุทธฝักเนี่ย หรือว่า โอเคนะ แก้วแหวนทรัพย์สินลาภยศสรรเสริญนี่ทุกอย่างโอเคหมดถ้าท่านมีองค์นี้นะครับ ฝักเรียกดึงฉุดมา นำมาเป็น ของที่อยู่ในตัวตนนะ มั่งมีมั่งคั่งร่ำรวยนะ ทุกอย่าง ให้เพื่อนๆได้ดูแบบใกล้ๆกันอีกทีหนึ่งนะครับ บางท่านก็เรียกว่าบ่อน้ำตานะ เนี่ยเม็ดเราจะเห็นเม็ดดำมันไหมครับ เม็ดดำนี่ฝังอยู่ในเนื้อพระเลยนะ เนี่ยเพื่อนสมาชิกเห็นอะไรไหมครับเขาเรียกว่าบ่อน้ำตานะ ครับเนี่ยบ่อน้ำตา ดูด้านข้างเราดูทุกข้างดูทุกมุมนะครับ เนี่ยร่องรอยการปริการแตก เหล็กไหลไฟดำ นี่แหละครับ ผงพุทธคุณ เราดูทุกมุมนะครับนี่ บ่อน้ำตานี่เยอะนะครับองค์เนี้ย เป็นหลุมนี่ยุบเข้าไปด้านในเลยนะ เพื่อนสมาชิกดู เม็ดนี้นะครับโอ้แบบงดงาม เห็นไหมครับ เหมือนเป็น ก้อนน้ำข้าวเลยนะ สีน้ำข้าวเลยนะ เห็นไหมครับนี่ ก้อนผงพุทธคุณนี่ไหมแตกต่างจากเพื่อนเลยนะหรือดินสอพองเหลืองหรือว่าดินสอพองอะนะเนี่ย ผงพุทธคุณผงมหาราชผงปัทมัง ผงอิติเจผงตีนิสิงเหนี่เลยนะครับ เพื่อนสมาชิกเห็นไหมครับเม็ดแดงเม็ดดำ เม็ดหยกนี่ครบนะครับองค์นี้ งดงามเพื่อนสมาชิกดูเนี่ยครับเม็ดเหล็กไหลไฟดำนี่เห็นไหมครับ เนื้อนี่สุกมากเลยนะองค์เนี้ย เนื้อนี่ฉ่ำจับนี่เย็นเหมือนกับจับก้อนน้ำแข็งเลยนะเพื่อนสมาชิกเนี่ย โดยเฉพาะเม็ดทองคำเนี่ยนะครับโอ้โหแบบ ดูแล้วตื่นตาตื่นใจนะเพื่อนสมาชิกเนี่ยดูอีกรอบหนึ่งนะครับ เผื่อว่าเพื่อนสมาชิกจะได้เห็นนะ เห็นไหมครับนี่ เม็ดทองคำฝังอยู่ในเนื้อพระเลยนะ หาดูหาชมยากนะ ที่เราเห็นเป็นเม็ดทองคำอย่างนี้นะเพื่อนสมาชิก ถ้าเราเจอเราเห็นแล้วนี่เก็บรักษาไว้ให้ดีนะ เก็บรักษาไว้ให้ดีพระที่มีเม็ดทองคำนี่ถือว่าเป็นพระที่ เป็นมวลสารที่หายากนะ มวลสารที่ศักดิ์สิทธิ์เลยทีเดียว ช่วงนี้ทริป ถัดไปเนี่ยก็จะนำเอาองค์ที่มีเม็ดทองคำอย่างนี้มาให้เพื่อนสมาชิกดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นอีกองค์หนึ่งนะให้เพื่อนสมาชิกได้เห็นกัน ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ